ท่านผู้ชมคะและในช่วงนี้เป็นช่วงที่2ของรายการนะคะที่นี้อ่างทองค่ะวันนี้นะคะเราพาท่านผู้ชมมารู้จักกับร้านสีนวลเบเกอรี่นะคะเป็นเทปแรกเลยค่ะที่เราแนะนำในเรื่องของร้านที่เกี่ยวข้องกับขนมเบเกอรี่ขนมปังขนมเค้กค่ะซึ่งก็ต้องขอบคุณทางร้านนี้มากนะคะเดินเข้ามาได้กลิ่นหอมมากแต่ก่อนที่จะไปรู้จักหน้าตาของขนมที่อยู่บนโต๊ะว่ามีที่มาอย่างไรและรสชาติกลิ่นหอมอย่างไรนั้นเรายังมีเรื่องติดค้างกับท่านหัวหน้านะคะหัวหน้าสวงนะคะสุประเสริฐนะคะท่านเป็นหัวหน้าหน่วยงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีอยู่เรื่องนึงค่ะโครงการมากมายที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมลพิษทรัพยากรธรรมชาติหรือการปลูกโครงการต่างๆต้นไม้ หน่วยงานที่ต้องสำคัญมากก็คือในเรื่องของหัวหน้าแผนกหรือ key man หรือ staff
ครับ
ต้องเรียนท่านว่าถ้าบังเอิญไปที่ศาลากลางชั้น3แล้วไม่เจอท่านจะไปเจอใครได้บ้างคะ
อ๋อครับในสำนักงานก็อยากจะแนะนำให้ทราบนะครับว่ามีกลุ่มงานที่ดูแลในภารกิจแต่ละด้านอยู่นะครับ กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มทรัพยากรธรรมชาติซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยการปลูกป่าการควบคุมกิจการเกี่ยวกับอุตสาหกรรมไม้ต่างๆชื่อว่ากลุ่มงานทรัพยากรธรรมชาตินะครับก็จะมีหัวหน้ากลุ่มงานชื่อคุณสุธีศรีสุวรรณนะครับเป็น
ค่ะ
นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือ ชื่อคุณสิทธิพงศ์โกพัฒนกิจนะครับก็เป็นเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
จริงๆก็มีเจ้าที่อีกหลายท่านนะครับอันนี้ก็เป็นคนที่ดูแลประสานงานเรื่องนี้เลยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทรัพยากรน้ำเมื่อกี้ผมอาจจะไม่ได้เล่ารายละเอียดฟังว่า
อืม
ทรัพยากรน้ำนี่ก็มีทั้งดูแลเรื่องน้ำผิวดินและก็น้ำบาดาลนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะมีเจ้าที่อีกสองท่าน ก็จะมีหัวหน้ากลุ่มชื่อว่า นาย วีรนิตนะครับ แล้วก็เจ้าที่ท่านก็คือคุณพิชัยจำปานินนะครับซึ่งสองท่านนี้ก็สามารถให้คำแนะนำในการที่จะเรื่องการประกอบกิจการน้ำบาดาลการขออนุญาตการขอเจาะน้ำบาดาลนี้ก็ได้นะครับ
โอเค
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็กลุ่มสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ที่ก็ดูแลเรื่องมลพิษเรื่องปัญหามลพิษร้องเรียนต่างๆเนี่ยก็จะมีหัวหน้ากลุ่มงานชื่อ คุณสุวิทย์นิยมมากนะครับแล้วก็มีนักวิชาการอีกท่านก็คือ คุณภาสุระนะครับก็เป็นนักวิชาการทั้งสองท่านนะครับแล้วก็มีเจ้าพนักงานอีกท่านก็คือ คุณพยอมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าที่ที่ดูแลให้คำแนะนำในเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้นะครับถ้าไม่เจอผมก็นะครับทั้งสามกลุ่มงานนี้ก็สามารถให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในเบื้องต้นได้นะครับก็ด้วยความยินดีนะครับครับ
อืม ค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องและก็สามารถที่จะให้บริการท่านในเรื่องของต่างๆทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะคะแต่วันนี้ค่ะ ช่วงนี้เราก็อยากจะพาท่านผู้ชมมารู้จักนะคะว่าสีนวลเบเกอรี่นั้นมีที่มาอย่างไรนะคะอาหารเป็นเรื่องของขนมหอมมากนะคะ วันนี้ค่ะขอต้อนรับนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะน้องแอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปุ้มสวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ต้องถามน้องแอร์นะคะว่า อาจารย์ปุ้มมาที่นี่หลายครั้งแอบมานะคะเพราะว่า2ปีที่อยู่ที่อ่างทองเนี่ยมีโอกาสได้ชอบทานขนมมากนะคะหัวหน้าส่วนท่านหนึ่งก็แนะนำมา
ค่ะ
สีนวลนี่ชื่อใครเอ่ย
อ๋อเป็นชื่อของคุณแม่ค่ะ
แล้วคุณแม่มาเกี่ยวข้องอะไรกับร้านด้วยคะ
ก็คือ เริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือแม่คือเขาสนใจทางด้านเบเกอรี่อยู่แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือก็แค่ไปทานเฉยๆแต่ว่าคือช่วงหลังนี้ก็คืออยากเรียน
ค่ะ
พอเรียนมาแล้วก็อยากทำเอง
อืม
เริ่มต้นก็คือครั้งแรกก็คือทำกินเองก่อนที่บ้านค่ะให้ลูกๆชิม
อืม
เสร็จแล้วก็คือเอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้านพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพอไปไปมาๆคือเขาก็บอกว่าอร่อยกันก็เลยลองทำขายดู
อ๋อ
ค่ะก็เรื่อยๆมาค่ะจนถึงเปิดมาเป็นร้าน
แล้ว เป็นคนอ่างทองหรือว่าเป็นคนที่อื่นมาเปิดร้านที่นี่คะ
เป็นคนที่นี่เลยอะค่ะ
และตึกนี้ของเราเองหรือบ้านเราหรือเช่า
ค่ะเป็นของที่บ้านค่ะพอดีซื้อไว้นานแล้วอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะแต่ว่าตอนแรกก็ยังไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วคะน้องแอร์
อืมเปิดปีที่แล้วอะค่ะประมาณเดือนมีนาค่ะก็
ก็ปีหนึ่งพอดี
ปีนิดๆค่ะ
ปีนิดๆนะคะ
ค่ะ
ในร้านแล้วนอกจากมีน้องแอร์แล้วมีใครอีกคะที่ช่วยกัน ในร้านเนี่ยค่ะ
ก็จะมีน้องสาวอีกคนนึงค่ะชื่อหลิวค่ะพิมพันธ์ค่ะพิมพันธ์จากเพชรค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ สองคนพี่น้องช่วยกัน
ค่ะ
ก็เหมือนกับที่เราถ่ายมาที่หลายร้านนะคะก็จะเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมครอบครัว
ค่ะ
นะคะคุณพ่อช่วยอะไรไหมคะ
ก็ช่วยแม่ค่ะ
คุณพ่อช่วยแม่ช่วยร่อนแป้ง
ค่ะ
แสดงว่าข้างหลังบ้านเนี่ยจะเป็นมีเครื่องอบมีเครื่อง
ใช่
ร่อนแป้งมีเครื่องทุกอย่างเลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือไปเรียนมาจากโรงเรียนนะคะแล้วก็คือซื้ออุปกรณ์มา ค่ะก็คือทำจริงเลยอะค่ะคือซื้อมาเหมือนทำเล่นๆแต่ว่าทำจริงซื้อมาใหญ่มาก
อืม อ๋อ
<laughs> ค่ะอืม
ทีนี้ต้องถามว่าหน้าตาที่เห็นตอนนี้คือทำที่นี่ทั้งหมดเลย
อ่าคือที่เนี่ยจะเป็นร้านนะคะแต่ว่าทำขนมจริงๆคือทำที่บ้านแต่ว่าบ้านก็คืออยู่ไม่ไกลจากร้านเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิด7 โมงเช้าถึง1 ทุ่มอะค่ะเปิดทุกวันค่ะ
อ๋อเปิดทุกวัน
ค่ะ
เน้นเฉพาะกาแฟ แล้วก็ขนมเค้กนะคะ
เบเกอค่ะเค้กก็จะมีนอกจากเค้กก็จะมีคุกกี้มีเอแคร์มีพายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนที่ทำเป็นหลักเลยก็คือแม่ค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็
ผมเป็นคนที่ชอบทานเค้กด้วยเนี่ย
นี่
นี่ <laughs> ค่ะคือถ้าท่านหัวหน้าแบบเออชอบเค้กคือบางคนผู้ชายอาจจะไม่ชอบแบบหวานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีตัวเลือกให้เลือกก็จะเป็นทางด้านนี้ค่ะเป็นเค้กส้ม
อืม อืมครับ
ก็คือจะเป็นออกรสเปรี้ยวๆนิดๆนะคะแต่ถ้าชอบเป็นแนวหวานๆก็จะเป็นครีมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็
อืม
อืม
จะมีทางด้านนี้เป็นตัวช็อกโกแลตอะค่ะ
กลิ่นหอมไหมครับเนี่ยผมนั่งอยู่นี่กลิ่นหอม
ลองชิมเลยไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะอาจารย์อยากให้เล่านิดนึงค่ะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แล้ว ถ้าตอนนี้เนี่ยสั่งเนี่ยตอนนี้เค้กปอนด์เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
เปิดโอกาสให้ประชาสัมพันธ์ร้านได้เลยค่ะ
ค่ะถ้าเป็นเค้กชิ้นนะคะปกติก็ที่ร้านก็จะขายอยู่ชิ้นละ28บาทค่ะมันจะมี2ราคาอีกราคาหนึงก็คือ35บาทก็จะเป็นตัวที่เป็นเค้กมูสค่ะ
อืมค่ะ มูสมูสคือแบบมี
ค่ะ เป็นตัวนี้อะค่ะจะเป็นสตรอเบอรี่มูสช็อกโกแลตมูสคือมันจะต่างกับเนื้อปกติที่ทำก็คือจะเป็นตัวนี้อะค่ะมันจะไม่เหมือนกันนิดนึงอะค่ะก็จะราคาสูงกว่านิดนึง
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ 35 บาทนะ
ค่ะ 35บาทถ้าเป็นเค้กปอนด์ก็จะมีราคา180บาทกับ200 ค่ะ
อืม
แล้วแต่เลือกอะค่ะคือแต่ว่าคือทำหมดวันต่อวันนะคะจะทำใหม่ใหม่เสมอใหม่ตลอดหมดแล้วค่อยทำใหม่อะค่ะ
อืม
ก็จะทำอยู่ประมาณนี้เลยอะค่ะทำเยอะค่ะหลายๆอย่างรวมกันก็จะมีทั้งเค้กมีเอแคร์มีพาย
อืม เอแคร์ลูกเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ คิดเป็นกล่องอะค่ะกล่อง 22บาทมี6ชิ้นค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะและนี่อะไรคะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็เรียกว่าทอฟฟี่พายค่ะ จะเป็นแป้งพายด้านล่างแล้วก็ข้างบนจะเป็น
ถั่ว
ค่ะถั่วกับผสมกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ จะออกหวานๆเค็มๆเขาเรียกว่าเป็นคาราเมลมากกว่า
อืม ราดด้วยอะไรคะเนี่ย คาราเมล
ค่ะ
อ๋อค่ะและตัวนี้อะไรคะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นพายไส้สับปะรดแล้วก็ราดหน้าเค้กอะค่ะ เรียกว่าพาย รูปเรือ
อ๋อค่ะต้องเรียนถามท่านหัวหน้าค่ะซื้อตัวไหนไปฝากที่บ้านบ่อยไหมคะ
สงสัยจะต้อง
<laughs> หมดเหมาเลยไหมคะ
ต้องทยอยทยอยก็คงครั้งเดียวคงไม่หมดนะเพราะทานมากก็อาจจะไม่ดีนะครับ เพราะเดี๋ยวไขมันขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ชอบแต่ก็ต้องพยายาม น้อยๆไม่มากเกินไปนะครับ
ค่ะนอกจากเค้กแล้วยังมีเครื่องดื่มที่หน้าตาแปลกๆด้วยนะคะน้องแอนแนะนำเลยค่ะ
ค่ะที่ แนะนำก็จะเป็นตัวนี้นะคะคือชาเขียว
อืม
ค่ะก็จะเป็นอะไรที่ลูกค้าชอบมากก็คือจะขายดีพอๆกับกาแฟ
ปั่นเหรอคะ
ตัวนี้ไม่ปั่นค่ะเป็นชาเขียวเย็นธรรมดาค่ะ
อ๋อ แล้วข้างบนเป็นอะไรคะท็อปปิ้ง
จะเป็นโฟมนมอะค่ะ
รูปร่าง
อ๋อ
ค่ะ
น่าทานนะครับ
ค่ะ
อืม
ดูเหมือนปั่นครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
รูปร่างน่าทาน
ครับ
ภาษาผู้ชาย <laughs> ดูแล้วน่าทาน
อ่า สีรูปลักษณ์รูปลักษณ์
ค่ะ
ตัวหน้าบอกรูปร่างน่าทาน
ถ้าชิมแล้วจะยิ่งน่าทาน
<laughs> และนี่อะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นคาปูชิโน่ร้อนนะคะก็จะเป็นกาแฟแต่ว่ามีฟองนมด้านบน
ค่ะ อืม
ค่ะก็จะเป็นรสนุ่มๆเป็นจะเป็นอ่อนกว่า
ค่ะ
ตัวเอสเปรสโซ่อะค่ะ
ถึงลาเต้ไหมคะคล้ายๆลาเต้เป็น
ก็จะทานง่าย ลาเต้ก็จะอ่อนกว่านี้ค่ะค่ะ
อันนี้วันนี้นะคะ และนี่เลยคะเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็น คาปูชิโน่เย็นเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นร้อนตัวนู้นเป็นเย็นค่ะ
อ๋อค่ะหัวหน้าคะอย่าทานนี่นะคะ เขามีลายแมงมุมอยู่ข้างบนถ้วย
อ๋อ
ทานแล้วก็ต้องมาติดใจเขา
อ๋อ
ดักดักไว้
<laughs> ดับ
ดักไว้ใช่ไหมครับว่าจะได้มาชิมอีก
มีลายแมงมุมอยู่ข้างบนนะคะ
ค่ะ
อาจารย์อยากให้น้องแอ้นะคะเชิญชวนนะคะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ว่าร้านอยู่ตรงไหนนะคะแล้วที่ร้านมีบริการอะไรบ้างเบอร์โทรศัพท์อะไรนะคะเพราะว่าคนที่ดูอยู่ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนใจโทรสั่งเค้กนะคะเนื่องในวาระหรือโอกาสพิเศษต่างๆได้ด้วย
ทางร้านนะคะตั้งอยู่ที่ถ้ามาจากสายเอเชียนะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามา ผ่านโรงแรม GL ก็คือร้านจะตั้งอยู่ก่อนถึงไฟแดงเลี่ยงเมืองอะค่ะอยู่ติดกับสถานพินิจ
ต้องช้าๆไม่งั้นจะเลี่ยงเมืองเลย
นะคะ ค่ะถ้าถึงไฟแดงแปลว่าเลยนะคะ
<laughs> สังเกตนะคะ
สังเกตง่ายๆค่ะก็จะมี
ตึกสีส้ม
ค่ะตึกสีส้มสองคูหาสองคูหานะคะแล้วก็ชื่อป้ายสีนวลเบเกอรี่ค่ะจะอยู่ด้านบนของตึกแล้วก็จะมีทางด้านทางเข้าปากทางก็จะมีป้ายร้านอยู่บอกอยู่อะค่ะ ค่ะร้านเปิด7 โมงเช้าถึง1 ทุ่มนะคะทุกวันค่ะ
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์นะคะเบอร์ที่ร้านนะคะ035 611 067มือถือนะคะ087 328 0684ค่ะ
ค่ะแต่ก่อนจากกันไปวันนี้ต้องกลับมาถามท่านหัวหน้าอีกนิดนะคะว่าถ้ามีแนวคิดอย่างไรในเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตซึ่งคำว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องหนักๆหนักๆอ่ะ
ครับก็เกี่ยวข้องกับชีวิตทุกชีวิตเลยนะครับตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ
เออ ค่ะ
ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเรื่องการทำงานนี่ ในเรื่องของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ย เป็นงานที่จะต้องทำงานคนเดียวไม่ได้นะ
ค่ะ
ต้องทำงานกับทุกคนแล้วก็ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นของภาคเอกชนอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นผมถือว่าการทำงานนี้ได้จะให้สำเร็จเนี่ยผมในหลักของผมเนี่ยคือว่า
อืม
ต้องมีใจกว้างที่จะเปิดรับความเห็นคนอื่น
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะประสานงานกับทุกฝ่ายได้
อืม
นั่นเพราะว่าถ้าเราเปิดใจรับความเห็นคนอื่นเนี่ยเราอาจจะได้รับข้อคิดดีๆ
อืม
อาจจะมีข้อเสนอดีๆที่เรามาปรับใช้ได้แล้วก็เราจะต้องเป็นคนที่สามารถประสานได้กับทุกฝ่าย
อืม
ในการที่จะประสานความร่วมมือประสานความเข้าใจนั่นก็ทำให้เรางานเราเดินไปได้แล้วก็ทำให้งานสำเร็จได้อันนี้ก็เป็นหลักหนึ่งที่ใช้ในการทำงานอีกสิ่งหนึ่งที่ผม ในเรื่องของหลักคิดเนี่ย ผมค่อนข้างจะ ระลึกถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่หลายๆบทนะครับแต่บทหนึ่งที่ผมจำได้ว่า
อืม อืม
พระองค์ท่านพูดถึงว่าในการทำงานเนี่ยมันมีปัญหาแต่พอมีปัญหาแล้วเนี่ย ต้องมานั่งคุยกันปรึกษาหารือกันเพื่อหาทางออกที่ดี คืออาจจะเถียงกันได้แต่ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ขัดแย้งกัน
อืม
เพื่อทะเลาะเถียงกันเพื่อให้ได้คำตอบที่ดีที่สุดแล้วเราก็เอาสิ่งที่ดีที่สุดมาปฏิบัติต่างคนต่างทำในสิ่งที่ตัวเองมีหน้าที่
เป็นอย่างเดียว
มีบทบาทอยู่แล้วก็ทำให้งานนั้นไปทางเดียวกันได้โดยไม่ขัดแย้งกันไม่ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ทำให้งานสำเร็จได้ดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมยึดเป็นหลักประจำใจอันหนึ่งในการทำงานนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วน้องแอร์ล่ะคะทำอย่างไรที่ให้คำว่าสีนวลเบเกอรี่นั้นวันนี้คนในอ่างทองแวะเข้ามาขายของหมดได้ทุกวันแล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นคะ
ค่ะ ค่ะอย่างแรกก็คือน่าจะเป็นคุณภาพนะคะก็คือเวลาคือทุกอย่างอะค่ะไม่ว่าจะทำอะไรก็คืออาหารที่เราทำอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
ต้องคุณภาพมาก่อนค่ะเป็นสิ่งที่ต้องรักษาคงไว้ค่ะแล้วก็ อย่างอื่นก็จะตามมาเองอะค่ะค่ะ
เน้นคุณภาพ
ค่ะ
คือรสชาติของขนม
รสชาติของขนมก็คือ ต้องเหมือนเดิมคือรสคนแรกลูกค้าแรกๆมากินยังไงคือต่อไปก็คือต้องรสชาติเหมือนเดิมอะค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องนะคะแล้วก็บอกว่าขนมอร่อยแบบนี้รับรองนะคะ
ค่ะ
คงมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างน้อยหัวหน้า
ผมก็จะได้
จะยกหน่วยงานมาทานขนมที่นี่อย่างน้อย
ค่ะขอบคุณมาก
คงได้มาใช้บริการนี้นะครับครับ
<laughs> อย่างน้อยก็คือวันนี้ต้อง กลับไปฝากที่บ้านแน่นอนนะคะเป็นการยืนยันว่ามาถ่ายทำที่ร้านนี้นะคะ
ค่ะ <laughs>
และนี่ ก็เป็นภาพรวมส่วนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะวันนี้ค่ะเราได้ความรู้นะคะส่วนหนึ่งในเรื่องของโครงการนะคะหน่วยงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในเรื่องของโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะคะต้นสักสยามินมเหสักนะคะซึ่งเรียกว่าฮอตมากในตอนนี้นะคะต้องขอบคุณท่านหัวหน้านะคะมากอย่างมากค่ะแล้วก็ขอบคุณน้องแอ้มากค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีขนมอร่อยๆนะคะมาให้เราชิมแล้วก็มาแนะนำด้วยนะคะรายการที่นี้อ่างทองค่ะก็เป็นอีกหนึ่งรายการของจังหวัดนะคะซึ่งเราจะแนะนำหัวหน้าส่วนแนะนำร้านอาหารหรือร้านขนมที่อร่อยแล้วอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันในเรื่องของการทำงานและในเรื่องของการประกอบธุรกิจเพื่ออ่างทองของเราค่ะดิฉันอัยมันเอรากุลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ที่นี่
ที่นี่ อ่างทอง
ทอง
แต่ว่าการทำงานนี้ได้จะให้สำเร็จเนี่ยผมคิดในหลักของผมเนี่ยคือว่า ต้องมีใจกว้างที่จะเปิดรับความเห็นคนอื่น
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะประสานงานกับทุกฝ่ายได้
อืม
นั่นเพราะว่าถ้าเราเปิดใจรับความเห็นคนอื่นเนี่ยเราอาจจะได้รับข้อคิดดีๆ
อืม
อาจจะมีข้อเสนอดีๆที่เรามาปรับใช้ได้แล้วก็เราจะต้องเป็นคนที่สามารถประสานได้กับทุกฝ่ายนั่นก็ทำให้งานเราเดินไปได้แล้วก็ทำให้งานสำเร็จได้